สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ในตัวเมืองลำปางนะครับ เรามาเที่ยวลำปาง นี่คือวัดศรีรองเมืองนะครับ บ้านท่าคาวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะทุกคน ไปมาหาง่ายนะครับ วัดนี้เป็นวัดพม่านะครับที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะทุกคน ก่อสร้างโดยช่างฝีมือพม่านะครับ เมืองมัณฑะเลย์ ใช้เวลาในการก่อสร้างนะครับประมาณเจ็ดปีทุกคน วัดนี้เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สิ่งที่น่าสนใจก็ได้แก่วิหารไม้ขนาดใหญ่ศิลปะพม่านะครับ มีหลังคาทรงจั่วช้อนชั้น มียอดแหลมๆทั้งหมด เก้า ยอด ส่วนเพดานจะเป็นไม้นะครับ แกะสลัก และยังมีรูปปั้นเทพารักษ์คนยักษ์ วานร และอื่นๆนะครับคนไทยเข้าชมฟรี คนต่างชาติเสียเงินนะครับ ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท เด็ก ไม่เกิน สิบสอง ปี ยี่สิบ ครับ จะพาทุกท่านไปชมด้านในกัน เราขึ้นมาถึงศาลาแล้วนะครับเดี๋ยวบริเวณรอบๆให้ท่านผู้ชมดู นี้ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือ ส่วนด้านหน้าของเรานี้จะเป็นเทพทันใจนะครับ ส่วนภายในวิหารนั้น จะประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ศิลปะพม่านะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านแถวนี้ และมีและผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมากนะทุกคน จะเป็นยังไงเราไปชมข้างในกันเพดาน แกะสลักไม้ตกแต่งด้วยกระจกสีนะครับ นี่พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะพม่า น่าเที่ยวมากเหมือนได้ไปเที่ยวพม่าท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้นะไม่เคยไปพม่าเป็นยังไง น่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าศิลปะแบบพม่า นี่ผู้มอบที่ดินให้สร้างวัด อันนี้เป็นที่ตั้งของวัดสมัยก่อน จะรุ่งเรืองสวยงามมากท่านผู้ชม อันนี้เป็นส้วม ส้วม ส้วมน่าจะอยู่ทางด้านนู้น เรามองอีกมุมกัน อันนี้จะเป็นบริเวณด้านนอกด้านบนนะครับทุกคน ประติมากรรมสวยจริงๆ แปลกตาดีท่านผู้ชม นี่เราเห็นต้นตาลโตนดด้วย อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับท่านผู้ชม ลึก ลึกมาก ลึกจริงๆ อืม สวยดี น่าเที่ยวดีท่านผู้ชม อันนี้คือหลักอนุสรณ์ ฉลองต้อนรับพุทธศาสนาปีพศสองพันห้าร้อยนะครับท่านผู้ชม บริเวณด้าน นี้ก็จะรกหน่อยนะ อันนี้พระอุโบสถพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ปิดนะครับท่านผู้ชม เดินดูด้านข้างฝั่งนี้กัน อันนี้จะเป็นส้วมโบราณนะครับ ส้วมโบราณสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่นะครับ ด้านในเป็นยังไงเอ่ย เป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ ด้านในน่าจะมีการปรับปรุงหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ มีจุดชมวิวด้วยนะ เฮ้ย เป็นประตู เป็นไม้ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ขนาดห้องส้วมยังดูอลังการเลยอ่ะ จริงๆนะ